ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งการเตรียมงานครับ เตรียมงานประเพณีไหลเรือไฟ ของอำเภอเต่างอยครับ มาเบิ่งช่างเขาเจ้าประดับประดาเรือหงส์นี่ เตรียมที่สิไหลเรือไฟ ปีนี้นะครับ ฝนก็ตกครับ ไปก็ยาก เฮ็ดงานก็ยาก ช่างเพิ่นเฮ็ดงานก็ยากแม่น ช่างฝีมือเด้นี่ เบิ่งแหน่ มีแต่งามๆ พี่น้อง มันเขาเจ้าเฮ็ด นี่ เตรียมงานประเพณีไหลเรือไฟไหว้สาพญาเต่างอยนะครับ ปีนี้อย่าลืมอย่าพลาดครับ มาเบิ่งมาชมนำกัน นี่ก็เป็นของหมู่ 1 อำเภอเต่างอยครับ กำลังแต่ง การสวยงาม กำลังประดับประดา โอ้ ลีลาขนาดเฮ็ด ช่าง เบิ่งแหน่เพิ่นเฮ็ด พามาเลาะมาชมเบิ่งครับ กำลังประดับเรืออยู่ มาเบิ่งทางข้างกันงามขนาด งานฝีมือครับ งานแฮนด์เมดล้วนๆ ประดับประดา ได้แล้วประมาณ 70% แล้วครับ อีกบ่โดนเพิ่นว่า ฮอดมื้องานก็จั่งมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมแหน่ พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ คันโฆษณาเข้าก็อย่าฟ้าวกดหนีเด้อครับ อย่าฟ้าวปัดหนีโฆษณา เบิ่งซะก่อนจักหน่อย พอได้ค่าน้ำมันรถไปหาถ่ายแหน่ เอ้ย งามเด้เพิ่นเฮ็ดนี่ เบิ่งรายละเอียด ประดับประดา ป๊าด นี่ มาเบิ่งทางหน้า มาเบิ่งทางหลัง เบิ่งย่างอ้อมเบิ่งพี่น้อง เบิ่งคักๆ เบิ่ง มันเป็นจั่งใด เขาเจ้าคือเฮ็ดได้วะ ช่างคือฝีมือแท้ นี่ การตกแต่ง การเฮ็ดลาย ติดลาย งามๆ พี่น้อง มื้อแห่นี่แฮ่งสิงามเด้นี่ ก็นี่เฮ็ดยังบ่ทันแล้วอยู่เด้นี่ เพิ่งได้ 70 เปอร์เซ็นต์ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งทางหลังนี่ ทางหลังก็งาม โอ้ย ลายเพิ่นเฮ็ด ลายอ่อนช้อยแท้ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งคักๆ เบิ่งกันน่ะ นี่ งานจากมือล้วนๆ เด้นี่ เป็นงานแฮนด์เมดคักๆ เลย ขนาดฝนตกเพิ่นก็บ่เซาเด้นี่ หลังคาก็มีอยู่ แต่ว่ามันบ่มิดคักกะโดด ฝนสาดเข้ามา เฮ็ดจนฮอด 2 ทุ่มพุ้น เพิ่นว่า 2 ทุ่มมื้อนี้ก็อาจสิเกือบแล้วพุ้นละ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งพ้อกัน มื้อแห่มื้ออื่น มื้อนี้เพิ่นก็เร่งให้แล้วเสร็จ นี่ ส่วนหางก็งาม เบิ่งพาพี่น้องเลาะเบิ่งคักๆ เบิ่ง ย่างอ้อมก่อน นี่ พื้นก็เห็นแต่น้ำ เหยียบน้ำไป ช่างก็เฮ็ดงาน เบิ่งแหน่ช่าง ทางพี้ยังบ่ทันแต่ง ยังบ่ทันแล้วอยู่ทางพี้ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ด เบิ่งแหน่ช่างก็บ่หลายเด้ครับ โอ้ นี่ งาม ช่างก็สองสามคนเอง โพดช่างเพิ่น จอบๆ แนมๆ อยู่ มีผู้นั่ง มีผู้ยืนตีก็มีหั้นนะ หม่องใดบ่งาม หม่องใดบ่คัก หม่องใดบ่คือ เพิ่นก็สิติพุ้น ยืนเบิ่งอยู่พุ้น ช่างเพิ่นจ่มอยู่ ผู้ติก็ติดูหลายมันก็นานแล้วเพิ่นว่า ผู้นักติก็ว่า ติย้อนอยากให้มันงามนี่ล่ะ พู้น พู้น ช่างเพิ่นกำลังเพาะประดับประดาลาย โอ้ เบิ่งแน่นั่น มาเบิ่งข้างเทิงก็เปิดนี่ จุดเด่น เบิ่งข้างล่างยังบ่ทันแล้ว กำลังเฮ็ด พู้น ข้างบนก็ยังบ่ทันแล้ว แต่ส่วนกลางสิแล้วเลยนี่ งามเลยนี่ นี่ ข้างบนส่วนกลางนี่ เริ่มจะสวยแล้วนี่ มาเบิ่งนี่ ส่วนหางก็กำลังสิแล้ว นี่ ลายอ่อนช้อยขนาดเลย งาม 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 งามขนาด พู้น ผู้เบิ่งก็กอดอกเบิ่งเสยพู้น นี่ช่างเพิ่น นี่เพิ่นใส่ลาย ลายปีกหงส์ โอ้ย อีกประมาณเพิ่นว่า 2 ทุ่มมื้อนี้ อาจสิแล้วเพิ่นว่า เฮ็ดหมดมื้อจนค่ำ ค่ำก็ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเพิ่นจั่งสิเซา มื้อนี้ก็ 2 ทุ่มเพิ่นว่า เกือบแล้วพู้นล่ะ ถ้าบ่แล้วก็เอาจนแล้วพู้นล่ะ โอ้ย ช่างก็เก่งขนาด ชุดนี้เพิ่นสิแห่กลางเว็นเพิ่นว่า ชุดนี้แห่กลางเว็น แห่กลางคืนยังบ่ทันประดับอยู่เพิ่นว่า ยังอีก แห่กลางเว็นแล้วก็ประดับ แห่กลางคืนอีก เอ้ย กลางคืนนี่มันคือสิงาม ย่างอ้อมก่อนพี่น้อง จั่งให้พี่น้องเบิ่งนำ ตอนเขาเจ้าเตรียมงานนี่มันเป็นจั่งใดนี่ ส่วนคอนี่ นี่ ส่วนโตนี่ เขาเจ้าเฮ็ด แหม คักขนาดเลย เบิ่งแน่ นี่ ส่วนคอส่วนหัว เป้อ นี่ อลังการงานสร้างขนาด ปีนี้รับรองว่างาม นี่ก็คือจุดที่เพิ่นเฮ็ดก็คืออยู่วัดครับ วัดตรงข้ามกับพญาเต่างอย วัดเพิ่นก็งามครับ พาพี่น้องเลาะเบิ่งวัดซะก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันครับ มื้อแห่ มื้ออื่นสิมาพ้อกันอีก มื้อนี้เลาะเบิ่งซะก่อน นี่มาเบิ่งศาลาวัดเพิ่น ศาลาบักใหญ่ นี่ วัดเพิ่นใหญ่โตมโหฬารขนาด นี่ ข้างในก็งามๆ แต่ว่าเสียอย่างเดียวมืดแหน่จักหน่อยมื้อนี้ ฝนตกบ่ได้เปิดไฟ นี่ งามเลย งามขนาดเลย เอ้ย ใหญ่โตมโหฬาร นี่ งามงามงามครับวัดเพิ่น ผมก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิพ้อกันใหม่อีก มื้อแห่มื้ออื่น มื้อนี้ก็มีเพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง ก็สวัสดีครับ